สวัสดีค่ะ สบายดีพี่น้อง
สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนเลยนะคะ
นะคะ วันนี้หนูเล็กมีข่าวดีมาบอกอีกแล้วนะคะ
มีข่าวดีมาบอกทุกทุกท่านนะคะ
ค่ะ ปัดแมงวันให้ป้าลุงดูหน่อย อีเอื้อนี่
โอ้โห
สุดๆเลย
ผมเพิ่งผมเพิ่งสระมาก็จะพลิ้วนิดนึง
มีลิปสติกทาไหมนะนิดนึง
หืม ไม่มี แต่อยู่ที่บ้านไม่ได้เอามาเลย
ไม่ชอบทา ไม่ชอบทาเหรอ
ก็ทาปกติ แต่ว่า
ถ้าถ้าถ้าไม่ทานะแพ้อีเอื้อยกับอีจ่อยนะ ตามเราไป ข่าวดีคืออะไรคะ
ข่าวดีคือ
หนู ได้ได้มาแล้วแต่ว่าคุณแม่ปิดบังไง
ได้ <laughs> ได้มาแล้วแต่คุณแม่ คุณแม่แกล้ง
คุณแม่แกล้งหนูเล็กค่ะ ได้ได้ได้มามาตั้งแต่วันไหน พาสปอร์ต
มาตั้งแต่วันที่พี่ถามอะ มาตอนบ่าย
วันวันศุกร์เหรอ
วันศุกร์ใช่
ครบรอบหกวันห้าวัน
หกวันหกวันเขาหกวันมาตอนบ่ายสอง
ค่ะ
เขาก็เก็บไว้แล้วเขาก็ไม่พูดนะ
เก็บไว้แล้วก็เขาบอกว่าจะไว้แบบว่า แบบว่าแกล้งหนูเลยว่า ถ้าเกิดว่าไม่ได้พาสปอร์ตเราจะไปได้ยังไงใช่ไหม
ใช
หนูเล็ก่ใจขาดตาย จริงๆนะ ใช่ไหมหนู
ผมก็เฝ้ารอว่า เอ๊ะเมื่อไหร่มันจะมาเนาะ
ไม่ กำหนดขอทำการห้าวันเนาะ ห้าวันก็ แบบคือว่าไวสุดห้าวัน ถ้านานสุดก็เจ็ดวัน เราก็นับอยู่แล้วไง
อืม
ว่าทำไมมันนาน ถ้าไม่เห็นไหมหมดถ้าไม่มาวันจันทร์ก็คงมันเป็นวันอังคารอะ
มันนานมาก
ถึงจะได้มาในวันศุกร์
มาตั้งแต่วันศุกร์แล้ว
หนูปิดเทอม
หกวันปิดเทอมพอดี ก็มาพอดีเลย
ไปอยู่ลาวกินข้าวเหนียวได้ไหมเลย
กินได้ เป็นคนชอบกินข้าวเหนียวนะ แต่ว่ากินได้ไม่เยอะ เพราะว่ากินนิดเดียวก็อิ่ม
แล้วก็กินบ่อย
กินบ่อย เพราะว่าที่โรงเรียนก็มีขาย หนูชอบซื้อมาแล้วหนูก็ปั้นปั้นแล้วก็กินเปล่าๆ มันแซ่บนัวมากค่ะทุกท่านค่ะ
กินแรกพ่อกับพ่อบอกว่าถ้าไปอยู่ลาวอ่ะต้องกินส้มตำแกงหน่อไม้ได้
กินได้
มันก็มีหลายอย่างอยู่กับเขานั้น ไม่ใช่ว่าจะกินแต่ตำหุงแกงหน่อไม้เนาะ ไก่ทอดผัดกะเพราแบบสี่นะแต่ว่า อาหารหลักก็คือว่าตำหุงเนาะ
ใช่
หนูอยากกินหวานหนูก็ตำกินเอง อืม เครื่องเขามีครบ
อืม
อืมถ้าคุณถ้าหนูอยากกินอีปูหนูก็ลงไปจับเอาอยู่ทุ่งนา
จับ
นี่ค่ะ ก่อนอื่นก็ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณ บ่าว บอยนะคะขอบคุณนะบ่าวนะคะ
อืม
ที่สนับสนุนพาสปอร์ตเล่มนี้ให้กับน้องหนูเล็กนะคะ เปิดมาก็หน้าเอ๋อไม่แพ้กันเลย
ดีใจ
เอ๋อมาก
<laughs> เอาอยู่เอาดูใกล้ๆได้ดู
เออมากเลยค่ะเออมากเลยนะคะ
เหมือนจะเหมือนจะสิบสิบสี่อ่ะ
เออมากเลย
ไหม
ฮะ
เหมือนจะสิบสี่นะ
ใช่
เหมือนเหมือนเด็กมากแต่ว่า
แต่ว่าอายุไปแล้ว
ใช่
อายุอายุไม่รอหน้าเลย
พนักงานต้องตกใจอ่ะ บอกว่าอะไรนะ หนูอายุเท่าไหร่สิบหกฮะทำไมหนูสูงจังอ่ะ
<laughs>
ไปทำก็ไอ้โบโบได้แพงพี่น้องหนึ่งพันสี่สิบบาทหนึ่งพันนี่คือว่าค่าพาสปอร์ตเนาะ สี่สิบบาทนี่คือว่าไปไอ้ค่าไปรษณีย์เพิ่นที่บุรีรัมย์
ใช่
แป๊บเดียว วันนั้นก็ไม่ไม่ค่อยมีคนใช่ไหมมีแต่หนู
ใช่มีแต่หนูเข้าไปก็คือเงียบมากไม่มีคนเลยแป๊บเดียว
คิดคิด วันที่ไปทำคิดดูว่าพ่อเหยียบรถ
เสร็จ พ่อเหยียบปกติพ่อจะขับไม่ถึงร้อยนะแต่วันนั้นเหยียบร้อยเลยพ่อ เหยียบแบบเหยียบสุดเพื่อลูกคนนี้พ่อทำได้นะคะ
<laughs> คุณแม่บอกว่าคุณแม่ว่าเบาเบาเบา
คุณแม่นี่เสี่ยวมากแต่ละโค้งนะคะคือแบบ
ๆมา
ต้องเกรงเลย
พี่นอนต้องจับเบาะ <laughs> กลัวไง
ปกติแกไม่ขับเร็วขนาดนี้อะปกติแกจะขับแกขับประมาณแปดสิบไม่เกินเก้าสิบ
บอกอู้ ออกออกจาก ออกจากบ้านไปบ่ายสองยี่สิบเก้า
ใช่
ไปถึงนู้นบ่ายสามหน่อย
บ่ายสามบ่ายบ่ายสามสามสิบสามสิบเอ็ด
ๆอืม อืม
สามสามสิบเอ็ด
ถือว่าอู้ทางไอ้แบบ
เร็วมาก
แบบตรงโค้งนะแบบ กั้นใจแบบว่าอู้ ทำไงว่าอะไรเงี้ย กลัวแบบว่าไปไม่ทันเนาะแบบว่าเขาปิด ถ้าเกิดว่าไปเขาปิดนะเสียเวลาเลยอีกนะไหนจะค่าน้ำมันน้ำมันอีกเนาะ ค่าน้ำมันไปกลับห้าร้อยเกือบไม่พอ แบบพอขากลับแป๊บเดียวเองนะ
แป๊บเดียวค่ะกลับแป๊บเดียวเร็วมากเลย
อืม
เสียดายเราไม่ได้ลงไปถ่ายสนาม
เนาะไม่ไม่เราเราไปแบบว่าแบบ วันนั้นงัวหนูก็คลอดลูกด้วยไง
ใช่วันนั้นวันนั้น คือมันประมันประจวบเหมาะเลยค่ะทุกคนคือวัวก็คลอดลูกนะคะ วัวคลอดลูกตอนเช้าคือตอนบ่ายเจ้าของก็ไปทำพาสปอร์ต
อืม
นะคะ
เด็กหญิงปิยะพัฒน์ใช่ไหม
ปิยพัฒน์
ปิยะพัฒน์สุภาเดิมนะคะ
ใช่ สิบสองใช่
อันนี้วันวัน วันที่บัตรหมดอายุ
อัน อันนี้วันบัตรหมดอายุอันนี้วันที่ไปทำ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสามใช่ไหม
ยี่สิบสาม
อืม หมดอายุประมาณสองพันสิบเจ็ดสองพันสิบเจ็ด ตอนนี้ก็สองใช่ไหม สองสามสี่ห้าหกเจ็ด
ใช่ ห้าปี
มันได้แค่หาปีดูเล็กขา
ใช่
แต่ของเราไปไปในของเราน่ะได้สิบปีพี่น้อง สิบปีแต่ว่าเราต่อเข่าแบบ จำออกจำเข้าจำออกจำเข้ามันก็หมดไว้ไม่ถึงสิบปีหมด ทำไมมันของ มันจะเล็กหรือเปล่า
อืม
นก มันจะเล็กเหมือนมันจะเล็กเนาะนี่ไงเท่าของเองบอก
เท่ากัน แล้วก่อนนี่สีน้ำตาลเริ่มเท่ากัน
แต่ของหนูมัน ของถ้าสิบปีมันจะเป็นสีเข้มนะ
อืมอันนี้เขา
สิบปีมันจะเป็นสีน้ำตาลเข้มอะค่ะแต่ว่าอันนี้มันมันเป็นน้ำตาลอ่อน
ทำใหม่แม่ทำใหม่ให้ห้าปีนี่กี่ปี
อันนี้ห้าปี
ได้ห้าปี
เท่ากันแล้วนี่นะ
อยู่ได้ห้าปีค่ะ
ใช่
แต่ถ้าปั๊มเข้าไปอยู่ลาวก็ได้อยู่ยี่ได้ได้เดือนหนึ่ง แล้วก็กลับมาปั๊ม กลับคืนมาอยู่ลาวอีก เป็นนักท่องเที่ยว
ปั๊มไป นะคะ
จะเป็นครั้งแรกของหนูเรียกที่จะได้ ไปเที่ยวลาวเนาะความฝัน ก็ไปทางแถวนี้ก่อนเนาะ ก็ถือว่า บุญแล้วนะคะหนู
บุญมากเลยค่ะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้คิดไม่ได้ฝันเนาะแบบ
ใช่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะได้ไปจริงๆนะคะ
อืมคิดว่าคิดว่าไอ้บ่าวพูดเล่นใช่ไหม
ใช่ตอนแรกคิดว่าเออแบบก็แค่พูดเล่นไปอะไรอย่างนี้
อืม
เพื่อแบบพูดเล่นๆใช่
พ่อแม่ปล่อยแล้วไงโตแล้วแต่ก่อนยังยังน้อยอยู่
แต่ก่อนแต่ก่อนก็ถ้าเกิดว่าพ่อแม่ปล่อยตั้งแต่บ่าวมานะก็ได้ไปตั้งแต่ตอนนั้นแหละแต่ว่าตอนนั้นมันยัง
อืม ยังเล็กอยู่ตอนนั้นตอนตอนนั้นเรียนหนูเรียนมอะไรมหนึ่งบอก
ยังเล็กอยู่ มหนึ่งมหนึ่งมสอง
อืมตอนที่บ่าวมาครั้งแรกๆอะมหนึ่งตอนที่หนูยังน้อยๆอยู่อะ
ใช่ ใช่
ตอนนั้นน้ำหนักยังไม่ถึงแปดสิบเลย
ตอนนี้ตอนนี้บวม
ไม่
ตอนนี้บวมแล้ว
ตอนนี้ตอนนั้นยังกระติดเดียวเองอันนี้โห
บวม
บวมถ้าเกิดว่า ใครมาอยู่ข้างๆนะ เนี่ย หงายหลังค่ะ
<laughs> กระสู
ไปหาหน่อไม้ต้องก้มนะแบบ
ไปไปหาหน่อไม้ ใส่เสื้อกันฝนไปวันนั้น ขาดหมดเลย ไป
บ้าไปหาที่ไหน
หาตรงโรงเรียนอะ
หรือไปหากับใคร
ไปไปตอนแรกไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจไปหาหรอกไปไปให้น้ำวัวแล้วทีนี้
อืม
เห็นอ่า ว่าจะไปดูเห็ดเผื่อเห็ดมันขึ้นแล้วเห็นหน่อไม้ก็เลยเก็บ
หนูใส่เสื้อกันฝนไปหาหน่อไม้
ใช่ก็ฝนฝนมันตกไงไปใส่เสื้อกันฝนไปคอกวัวแล้วฝนมันตกทีนี้ก็เลยไปไปดูเห็ดใต้กอไผ่
ออกมาล่ะ
ไม่ออกแต่หน่อไม้ออก แล้วเก็บหน่อไม้
วันนี้ว่าจะ
เสื้อกันฝนก็ขาดเต็มหลังเลย
วันนี้ว่าจะแกงหน่อไม้อยู่แต่ยังไม่มีใครเก็บยานางให้เนี่ย ต้องหาคนเก็บใบยานางก่อน พี่น้องเอ๋ยน้ำท่วมสุรินทร์มากเลยตอนเนี้ย อย่าคุณแม่คุณแม่หนูเรียกว่าฝนตกหนักขนาดนี้จะไปได้หรือเปล่า บอกว่าไม่ได้ย่างไปนะคะขี่รถ จริงไหม
จริง
แค่นี้ไม่ได้ใช่อุปสรรคนะคะ ดีที่ว่าเออพอพอหนูเรียกไปทำพาสปอร์ตเสร็จพอพายุก็เข้าเนาะ
ใช่
นูนูอะไรนะ โนรู
อืมนอโร
พอหนูได้แบบหนูไปทำยี่สิบสามใช่ไหม
ใช่ไปทำวันศุกร์ที่สิบสาม
ยี่สิบสามแล้วก็พายุเข้ายี่สิบห้ายี่สิบหกบอก
ยี่ห้ายี่หก
งั้นอู้
ยี่สิบเจ็ด
หนูเรียกไม่มีสิทธิ์ไปเลย
พายุ พายุสี่วัน
<coughs> อืม
ยี่ ยี่สี่เอ้ยไม่ใช่ยี่ห้ายี่หกยี่เจ็ดยี่แปด
ยี่สิบเก้า
ยี่สิบเก้า
อืม ห้าวัน
สี่ ว่าวัน วันที่ยี่สิบสี่มันยังมันยังไม่ตกไงมันแค่เมฆมาเฉยๆแต่วันที่ยี่สิบห้าตกทั้งวันเลย
อืม อืม ไปงั้นถ้างั้น ไปทำแค่วันสองวันฝนก็ลงหนักถ้างั้นหนู ไปยากอีกอุปสรรคมาอีกอดแล้วทีนี้ก็อุ้ย
อ่ายาก ดีแล้วดีแล้วเราไม่ไปวันจันทร์เนาะ
ไม่
ที่พี่น็อตบอก
นี่ก็เหมือนว่า กว่าจะได้ไปนะมีแต่เรื่องน่ะ
นั่นแหละ
แล้วก็ จนแบบไม่ไม่ไม่มีอารมณ์จะกินหมูหมูกระทะน่ะ
เดี๋ยวก็รถไม่ว่างเอ่ยไม่มีน้ำมันใส่เอ่ยเดี๋ยวก็ไม่มีคนขับไปเอ่ยเดี๋ยวก็พ่อไม่ว่างเดี๋ยวก็พี่ไม่ว่างเดี๋ยวก็ติดงานเอ่ย
อืมแล้วก็คนไม่ว่า อืม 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 อืม
คือไม่คือจะไม่มีอารมณ์กินข้าวกินน้ำนอนแล้วนะ
มีแต่
ตอนที่ยังไม่ได้ไปทำคือจะไม่มีอารมณ์กินข้าวกินน้ำนอนแล้วคือจะแบบว่าเออกูก็นอนคิดคิดไปคิดมาเอ้ยจะไปยังไงเนาะจะไปยังไงเนาะขี่มอเตอร์ไซค์ไปไหมหรือนั่งรถทัวร์ไปดีหรือยังไงเนาะ
ถ้าถ้านั่งรถทัวร์ไปยากนั่นน่ะหนู
ยาก
กว่า จะไปลงในจังหวัดบุรีรัมย์มันก็นั่ง
ใช่
นั่งวินเข้าไป
นั่งสนามอีก
สนามฟุตบอลน่ะ
แล้วก็ต่อเข้าไปอีกอืมมันก็ไกล
มันก็ไกลอืม ไปทั้งวันคิดคิดอยู่เหมือนกันนะ เก้าโมงแล้วโทรบอกว่าพี่นั่งรถเองนั่งรถเมล์ไปไหมจะไปยังไงวะนี่ อู้
เพื่อนเพื่อนหนูเขาก็แนะนำมาแบบมึงก็นั่งมอเอ้ยมึงก็นั่งไอ้อะไรนะรถไฟไปสิสามสิบบาทเอง ไปแล้วก็ต่อวินไปอีกนิดหนึ่งก็ถึง
ก็เหมือนกันทีเนี้ยไปพ่อแม่พ่อแม่ต้องไปเซ็นให้หนูอีก
อืม นั่นแหละ
ยากอีก
มันก็ยาก
อืม เออถ้าเกิดว่าไปกับพี่สองคนจะโอเคอยู่ใช่ไหม
ใช่
นี่พ่อกับแม่ต้องไปอีก
นี่พ่อกับแม่ต้องไปด้วยไง
พ่อกับแม่ต้องไปเซ็นให้หนูเล็กเพราะว่า อ่า
ยังเป็นผู้เยาว์
ยังไม่ถึงสิบแปดนะ
ยังไม่ถึงสิบยังไม่ถึงสิบแปด
พ่อแม่ต้องเซ็นให้เหมือนเหมือนน้องเทนกับน้องน้ำแบบ พ่อเซ็นให้ตอนนั้นเขายังน้อยอยู่ไงแต่ทีนี้หนูไวนะเพราะว่าหนูหนูเซ็นเป็นแล้วอ่ะ หนูเขียนเป็นแล้วแต่พวกน้องเทนนะพ่อต้องเขียนให้ น้องนสองคนอีกอ่ะสามเป็นพ่ออีกอ่ะอะ นานมากแล้วนะนกนกไปทำหนูเป็นวันเนาะ
หลังจากนั้นทำพร้อมกันทั้งหมดเลยบอก
สามคนพร้อมกันเลย ก็วันนั้นก็สามพัน หนึ่งร้อยยี่สิบบาทถูกไหมเพราะว่าคนละหนึ่งหนึ่งพันสี่สิบบาทไง ห้าวันนะหนู
ประมาณ
อืมห้าวันวันที่หกเหมือนหนูแหละ ไปรษณีย์ก็มาส่งปุ๊บ บอกโอ้ไวจังเลยอ่ะ แต่ถ้าที่บ้านนะทุกวันนี้มันนานแล้วด้วยปันพาสปอร์ตเราอะ เพราะว่าคนเห็นหลายเนาะคนทำหลาย
เขา
นี่หนูเรียกจะว่า
มาต่างประเทศเยอะ
ทีนี้ก็รอรอแต่น้องน้ำกับ น้องเทนปิดเทอม
น้องเจ็ดสอบ
ตอนนี้กำลังกำลังเริ่มสอบอยู่ค่ะ สอบประมาณสามสิบวันก็เสร็จแล้ว
อันนี้วันนี้สอบแล้วใช่ไหม
วัน ใช่วันนี้วันที่สามแล้วใช่ไหมล่ะ
ใช่
สามสี่ห้ามั้งเสร็จแล้วก็ เห็นน้องนางว่าหนูอ่ะสอบสิบวันนะแม่อืมเมียผอ
สอบสิบวันโอ้แต่แล้ว
อืม ความฝันหนูเล็กก็เป็นจริงดีใจด้วยนะคะ จะได้ไปเที่ยวลาวไปหาอีจอยแล้ว ถ้าเกิดว่าอีจอยนะมึงแบบ ไปปัดแมงวันใส่พวกเขาเลย สองสามคนน่ะ
สวยเป็นคนสวย
สาวลาวว่าไอ้รถบีมันจะไม่ยกล้อเหรอ น้ำหนักหนูอะ
จี้จูดมากเลยค่ะ
ลาเลยพี่น้องฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้าพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย